สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมในช่องมิสเตอร์หนึ่งสองแปดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมากินเมนูนี้เลยครับผม หมูฮ้องนะครับผมซึ่งเป็นอาหารใต้นะครับผม เราลงทางใต้กันบ้างนะครับ ต่อจาก เมื่อวานเมื่อวานคลิปอะไรนะ <laughs> ลืมฮะ ถ่ายไปเยอะเกิน เมื่อวานนี้ลงคลิปอะไรนะ อ่ะ ช่างมันฮะค่อยไปดูทีหลังนะฮะว่าลงคลิปอะไรไปนะครับผม อ่า แล้ววันนี้นะครับ หมูหมูฮ้องนี่ผมว่า คล้ายๆหมูพะโล้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ใส่พริกไทยดำนะครับ อ่าใส่สามเกลือด้วยนะครับผม อ่ะอย่ารอช้าครับผม ไปลองชิมกันเลย หมูฮ้องนี่ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากเลยนะฮะ หลายคนอาจจะแปลกใจนะไม่มีผักอะไรเลยผมก็ไม่รู้จะกินกับผักอะไรนะหมูฮ้อง ก็เลย มีแค่ ใส่ผักชีมาให้ดูเขียวๆแค่นั้นเองซึ่งผักชี ผักชีก็เหี่ยวแล้วนะ <laughs> มันร้อนไงหมูอะตอนแรกอะ ออกมาจากกระทะมันก็ร้อนไง อ่ะ นี่ฮะ นุ่มมากๆนะทุกคนเห็นไหมเด้งๆเลย ใครที่ชอบกินนะฮะ อ่านี่เลยฮะ เห็นพริกไทยดำกันไหมฮะ อืม อืม อร่อย อ่ะเรามาลองกิน กับข้าวสวยกันดีกว่า นี่ครับผม อ่าวันนี้มีข้าวสวยมาด้วยเนาะ นะฮะ อืม อร่อยมาก อืม สำหรับใครที่ ยังไม่เคยกินนะฮะ รสชาติมันจะเหมือน เหมือนหมูพะโล้อ่ะ อืม แต่เพียงแค่ใส่พริกไทยดำเท่านั้นเอง นะฮะ อร่อยนะอร่อยคนละแบบเลยนะ แต่รสชาติคล้ายๆกันนะครับใครที่นึกไม่ออกก็นึกถึงหมูพะโล้ฮะ แต่ใส่พริกไทยพริกไทยดำลงไปนะฮะ อืม กินกับข้าวคือเด็ดมากผมบอกเลย เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม สามชั้นเด้งๆเลยเห็นไหม นี่ฮะ อุ้ยข้าวหล่น อืม เด็ดจริงๆ อืม แมงวัน เนี่ยมันเด็ดตรงที่ เคี่ยวจนน้ำข้นจนเหนียวฮะ ปกติหมูพะโล้นี่เรากินแบบ มีน้ำเนาะ แต่หมูฮ้องเขาจะเคี่ยวจนน้ำแห้งเลยนะฮะ ให้น้ำเหลือแบบคลุกคลิกนิดนึงนะครับ อืม อารมณ์เหมือนกินที่นี่แหละ หมูย่างพริกไทยดำ ถ้าได้อีกครึ่งชั่วโมงนี่เปื่อยกว่านี้แน่ๆ อืม อืม ผมไปกิน หมูฮ้องครั้งแรกอะ ที่ภูเก็ตนะฮะ ไปเที่ยวฮะ เห็นชื่อเมนูมันแปลกดีก็เลยลองลองสั่งกินดู สรุปอร่อยฮะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาผมก็ลืมชื่อเมนูไปเลยแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลยครับ พอดีไปเห็นเมนูนี้ใน YouTube เนาะ ก็เลยลอง ทำกินดู นะฮะ อืม อ่ะมาลองกินตรง เป็นหนังเป็นมันกันดูบ้างนะฮะ นี่ฮะ ข้าวหล่นอีกแล้ว <laughs> อืม ตรงหนังกับมันเด็ดมากทุกคน เด็ดจริงๆ แบบเหมือน เหมือนซอสมันเนี่ยซึมเข้าไปอยู่ในหนังในมันเลย ตัวเนื้อมันนี่ ถ้าคุณผู้ชมชอบเปื่อยๆก็ เคี่ยวนานกว่านี้ได้นะครับให้มันเปื่อยนะฮะแต่ผมชอบแบบนี้แหละเนื้อมัน นะฮะ อืม อืม ซึ่งตอนผมไปกินที่ภูเก็ตอ่ะ ผมว่า กลิ่นเครื่องเทศเขาจะหอมกว่านี้นะ ใช่ไหม อาหารทางใต้เราขึ้นชื่อเรื่องเครื่องเทศอยู่แล้ว หอมมาก ชอบนะอาหารทางใต้ มัน เผ็ดดิ มันเผ็ดไม่เหมือนใครฮะ อืม อร่อย ผมไม่ได้กินข้าวมาสองสามวันแล้วนะฮะ กินแต่ก๋วยเตี๋ยว มุกเก่าเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน อ่ะนี่ฮะ อืม ผมชอบมากอ่ะ หอมพริกไทยดำ นะฮะ โอ้ยแมงวัน อือ ส้อมดีกว่า นี่ฮะ เปื่อยไหมฮะ <coughs> เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ย ช่วงหนังนุ่มมากนะ เนี่ยฮะ นุ่มๆไปเปื่อยเลยนะช่วงหนังเนี่ย เนี่ยพริกไทยดำตัดเลี่ยนหมูสามชั้นได้ดีมาก อืม อืม ละลายในปากอะ สามชั้นอะ อืมหมดแล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ